ซ้ำ ป้ามาลัดคนสวยเลยพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ป้าไปไปไปทั้งพี่แหละไปไป
ไปทางใด
มึงแน่พี่น้องเพิ่นสอนรถมากับบ่าวอาจ ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ว่าจะมาเล่นบ้านบ่าวสอน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอื้อไปใช้ซ้ำมือนี่ เอื้อไปใช้
เป็นเงินเป็นจาน
ห้อย เขาสิคูเขามีคูรักคูหัวเขาสิมาเฮ้ย วันนี้มาเจอกันอยู่ที่บ้านบ่าวซ้อนพี่น้องบ่ได้ไปหาทั้งใด วันนี้พี่น้องเอ้ย ไป
ฮะ
วันนี้ มาแบบดิมผู้บ่าว ผู้บ่าวของบ่าวอาจอันนี้นั่น ป้า ใส่แว่นตาดำ เสร็จอีก
ยโสอ่านขี่รถรอมันมือ
อืม
ยี่ขี้หลอกบ่เซอ
จักแล้วรอจนน้ำมันรถเบิดกูได้จังจะลบ
โห
เออดูว่าเอาส่วนเล็กน้อยมาเอามาพี่โพนมาตอนแรงนี่วะ
อืมมันเรา
ปา ปา
อืม
มาว่าได้ไปญาติได้ยันขี้เจ็บท้อง
มันนี่จะสิเฮ็ดหยังเนาะจะสิไปใส่
ที่ไปใจพี่น้องเอ้
คันไปหากับไปหานางกับเผากันอยู่คันสิไปหาเฮ็ดกับโบแมนไปหาเฮ็ด
ย เฮ็ดกระบอกพี่น้องเอ้ยแล้วที่ไปที่ใดลอกม่วนอยู่เลย
ปีนี้ไม่ได้กินปีนี้ไม่ได้กินอะไรเห็นอะไรไม่
อะไรว่าเมียงเมาลายจะสิได้สิแต่เฮ็ดลาย
อ่าลายเป็นแมงเมาเลยเห็นย่อ
ไม่ได้พรมีอ้อ
เมานะลายไปแต่เห็นมูโลไปแล้วแบบนี้อ้อ
ก็เลยบ่ได้ไปหาหยังก็เลยมาอยู่บ้านเบาซ้อนนี่แหละนั่งโคกันมื้อนี้ ให้แต่ไปหาอะไรก็บ่ไหวได้ มาหาแน่ก็ดี
อืม
จ้า
เว้าเอือกบัดบ่ได้มาเนาะเมียนเฮือน
มาเมียนเพื่อนเป็นจาน
จีซีกะลงไปพุ่นหาปูหาหายา
อืม
เขาผมมีปูมียาอันนี้ผมบ่มีปูมียาก็จักสิไปไสแล้ว
กลับไปหากูแห้ง
ผัวก็บ่มีเฮ้ย
อืม
ผัวอยู่กรุงเทพก็พาไปให้เขากินแล้ว
ง่ายคาสิลง
เขาฮักกันถึงน้ำอยู่บ่
หอดเมื่อวานแล้ว
เอาเขาสิขึ้นมามื้อนี้
เฮ้อไม่ได้เคยมาได้ เออ เขาเฮิรนมาหอดวานนี่แม่เขาเห็นแล้วเขาลงสตอรี่อยู่เขาที่หลงมันนี่ก็ว่าจะไปวันที่สอง
จักจะบ่เนี่ยเด้อ เขาขึ้นหมา อ้าวกับมีไปหาเขาอะสะ
นะ
อะไรว่าผู้ผู้เจ้า
หาปูไม่ขึ้นมา
ขึ้นมาแต่เมเขา
อืม
มาแต่คนในบ้าน
ขึ้นมาแต่คนในบ้าน
บ้าน
บ้านมัน นี่แรงที่แตกเข้าวัดไปนั่น
มื้อนี้มาบ้านยากพี่น้องพี่น้อง คันทายยังกับบ่พอได้สิแตกย้อนดอกเขาบ่ได้ทายแล้วนี่พี่น้องเอ้ยคันทายเพิ่นนี่นะได้คลิปละ สามสี่ ดอลห้าหกดอลก็ยังได้คันไปทายแนวอื่นน่ะบ่ได้สแตกโลด
เห็นนาย เห็นนายเล่า
เลยบ่ได้ไปได้มาบรรยากาศบ่ดีกับมาเล่นอยู่นี่แหละนี่มาเบิ่งมื้อนี้มาในดีมผู้ชายบ่ได้ใส่สุดบลุ่มพุ่มพัวมื้อนี้นะ
แต่ยังจะมาข่าวดีรถ
มื้อนี้มากับบราวอาดเพิ่นว่า
เหลือแต่ซองเข่านี่ล่ะ
เหลือแต่ซอง
แต่หาแต่เขาบ่อยู่
หากินข้าวสากบาดไปบาดมา
เออ เขาได้เขาสาก เหลือแต่ซุ่มนี่ล่ะบริกินน้ำมู
นะเขาเป็นเพื่อนไปเลยนี่ ไอ้กูไปซี
ไปอีกแล้ว
แมนยูเอฟซีเอฟเซิร์
จ้า
อุ้ย เอฟ ซี ไปยังไม่ได้เท่ากันดอกเจ้าขมักอะ
คือซีแมนเอฟซีนะมั้ง
ฮะ
คือซีแมนเอฟซีนั่นแหละ
เนาะ
เอฟ ซี ผู้บ่าวเท่า
อืม
เขาขมักเจ้าเนาะเท่าวันนี้ก็ดิ
อย่ามาว่าผู้บ่าวเบิ้งมาขัดแน่เอ้ยเจ้าของ
อ้าว อ่านหนังสือมีเป็นปะนะบอกเดี๋ยวนี้จะมีจักถีบจักแดนเปะนะ
อ้าว เปลี่ยนฮัแต่ประตูวันมาที่เรียนควานเปลี่ยนให้นายเอฟซีมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยมาว่า
นั่งคู่กันถาพี่น้องจังสี ให้ไปเฮ็ดอีหยังแต่ละมือกะ ย่ำนี่นะ
บ่มีหอแนวหาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดฮอนก็บ่ออกไปเลาะจนว่าคาลอยคาลาก็บ่มี
กลมันนะเด้กลมันเทียน
โอ้
กลมันเทียนนะเด้
คนมันเที่ยงกาเมื่อจะก้นแล้ว
โอ้ย
แต่เนี่ยมันแยก
สิเฮ็ดหยังนั่งล้มกันอยู่นี่แหละพี่น้อง ไม่สิไปทางใด
อืม
ฮ้อนก็ฮ้อนฝนก็ฮ้อนบ่ตกซ้ำ
ตกอยู่แต่บ่แหง
หรือว่ามันแข็งมียายตุยบอกว่า
อ้าวก็เรามีแม่แหละเฮ้ย
แม่แรงบ่นั่นนะ
เออ
บางหันก็บ่ตกเนาะวางหน้าดำหน้าแล้วก็เพื่อสิตก แล้วก็เลยไปไสบาดสิ ไปหาผู้บ่าวน้อยบ่กินอยากอยู่บ่
บอกว่า
หรือว่าพาไปไอ้นั่นบอกเขาสิพาไปไอ้นะไปเพื่อไอ้นั่นเด้ ไอ้เด้ย
เฮ้ย
โหเอ้ยเจ้านั่น ชาวบ้านนั่น
เออ เอออาบ
เอา
ก็เดี๋ยวเจ้าอย่าเอาโฟเอ้ยเจ้าเองเลย เนื้อบ้านดูดิ พอได้ผ่าไปเซเบ็ดกบ
เอออาเขา
จ้าอืม
เราไปกินเรากินข้าวสากอีดีนี่
หมูอีก็เยอะ
บอก ไปเอามาอีดีนี่
มาพ่อกันเอามา
อืม
บ้านเจ้าของเอฟซีก็ทางกันนี่
เออ
การ
ไปกินข้าวประดับประดินจนจีอิ่มแล้วพี่น้องยายตุ้ยนะมื้อนี้นะจังว่าบ่ได้
นี่บ้าน
<laughs> บ่ได้ฮอดมาซ้ำ อิ่มแฮง
อีผักกาด นอนกินแต่เช้า
เอากินเพื่อได้ห้าอันข้าวสากแล้วกินมามังกรกับมาซิดาบอ
เวอร์มาบังก่อนสัญญาเด้อ
อืม
กินภาษามาได้เพื่อที่รอ ขัดผู้เขาห่อมือมือนะมันก็กินได้แหละ เขาห่อมือมือแบบตอนเช้าอ่ะเด้
อุ้ยหอบางคนเขาก็ขาเอานะ
ฮะ
บางคนเขาก็ขาเขาไปซิงมาเขาก็ขาเขาก็เก็บมาอุ่นมากิน
เออเอาแต่แนวมันกินได้เนาะ
เอาว่ามันก็เม่นแล้วนะแนวก็กะ
แล้วพอแต่กลางคืนกัน
ถึงกับ
มันเม่นคุยคุยอยู่ค่ะ
หากได้ผู้ลังคนเป็นห่อตอนเช้าได้แต่กี้นะห่อตอนเช้าหน่อยจริงเนาะแต่เช้าสามโมงลุกมาห่อ มื้อนี้ห่อไว้ตั้งแต่มื้อนี้ซ้ำ
ห่อตะดึกอะไรค่ะห่อตะดึก ห่อก็กิน
มันทันสมัยแล้วพี่น้องผีผมมากินกันแบบ ทันสมัยแล้วบ่ต้องใส่หยังก็ได้ได้ห่อข้าวสากนะได้ใบตองนะห่อแต่เงินนั่นเพิ่นก็ไปซื้อกินเองบาทนี้ได้เงินเลยก็
อันนี้ก็มีเอ็นค่ะ
เสิร์ฟด้วยอาหารว่าง อย่าไปใกล้แว่นตาเพิ่นได้อย่ามันตกนะโอ้
อืม
ไปแล้วมากินปิ้งนังนี่แหละ
เดี๋ยวอุ้ยซี่มันได้แบบปิ้งกระดูกอะไรกระดูกข้างนะนี่มันจะกินกระดูกนะ
เอาจะห้าเบิ่งตอนตอนชุดอะไรชุดมันจะห้าเบิ่งมันมีเห็น
โอ้ยอ่อนเลย
จะห้าเบิ่งได้
เอาเบิ่งเพิ่นไล่สด
ตอนอัดทายนั่น
เขามีเคยไล่สดไหม
แล้วแม่มึงว่าว่าจะห้าเบิ่งตอนนี้มันมีแม่มันไม่ไรสด
ป้าบอกมีหนู
ใช่แล้ว
แต่เขาได้หนู
อัดไว้ซื่อ
อุ้ยฝนมาดงดง
ปากมันมันสดได้มันสดแข็ง
ตอนไล่รถบ่ให้ว่าคันไล่ได้เงินนะซ้อน
ไล่แล้วได้เงิน
เออ
เพิ่นไล่นะ
บ่ได้เรียน
ขนมเราก็ไม่อุ่นแข็ง
เพิ่นเลยมือเลือกเขาจะไล่นะจ๊ะ
เอาปลาปิ้งเอากระดูก
จะมีคนเบิ่งอยู่บ่พี่น้องเขาจะพอไล่สดนี่ เอฟ ซี สิเบิ่งอยู่บ่
ให้มันมีสัญญาณซะก่อนเดี๋ยวมันบ่มีฮอดสัญญาณนี่นั่น
ใส่ยังในป่านนี้นะ
อืม
เอาเพิ่นไล่สดได้เงินไล่นะ
ยังว่าอะไรสัญญาเจ้าเขายังว่าว่าอะไรสัญญาณนะ
เพิ่นไล่สดได้เงินนั้น
เอา
อะไรทั้งซอดแล้วก็มีเงิน
อืม
เธอบอกอะไรว่าแล้วมันหักเอาจนหมด
อาหักกะยะเลยมันกระจกมาอยู่
บ่ฮักก็ยังได้หลาย สามพันหกก็ฮักยังได้อยู่พันป่ายอยู่เนาะ
บอก บอกแล้วว่าได้สะสมมติว่าสามพันหกก็หักไป พันเท่าไหร่พันแปด
กูมาตาเบียนกะหักเอา
อืม
หู
ซะหกเลนเอา
อืม
มันมันเท่าไหร่แล้วปะนี่
มันก็เอาเขาอัน
บัญชีเขาเลย
นี้เฮาอืม
เป็นเรียนเห็นเลย
อืม
เป็นไรเนาะ ไปไล่อยู่ใช่แหละไปดิโอ้ยผู้ติดตามมาก็สองพันสิไล่ไปสิมาเบิ่งเลยว่าเลี้ยงกัน
เอาก็มีแต่ว่า
เจ้าเท่าได้แล้วสะอาด
เออ พันหก
เดะไว้อีนี่ ผมบ่าอ่านแต่แซงบ่าซ้อนไปแต่ตาดแล้วพอดีนะ
ยัง
สิแซงแล้วยังกะ ผู้เฮ็ดก่อนน่ะคือจะทำอิฐพี่น้องตอนบ่ได้เปิดสร้างรายได้นะป้าคลิปนะแบบขึ้นขึ้นถ่ายยังกะเบิ่งพี่น้อง
สามสี่พันเนาะ
สามสี่พัน ห้าพัน หกพัน หมื่นก็มีบางคลิปคลิปเดียวนะก็ยังมีหมื่นปลาย
อืม
เหลือหันกับบรุษ สองพันแปด บัดเดียวนี้นั่นโอ้ย
หอดพันกันละบืนสุดๆเลย
บ่ฮอดแล้วอ่ะนี่ก็ได้ห้าร้อยมื้อก่อนน่ะก็ได้ห้าร้อยคลิปนั้น ก็บ่เป็นหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้ว จากมือหนึ่งคนแล้วมันเฮ็ดย่ำยังออกคนแล้วจังไปหา
อืม
คันยายตุ้ยก็เป็นกระเทยที่บ่บางแล้วพี่น้องเฮ็ดหยังชวนไปหยังก็บ่ไปตีนก็เศร้าแตกเบ็ดกบก็เศร้าใส่แหละเด้ แต่กี้ตีนแตกจนจีกให้ม้าหน่อยกินก็ยังได้ <laughs> มันยาแล้วเป็นกระเทยบ่บางแล้ว
เอาเฮ้ยมันสิตกหน้าแรกนะเฮ้ย
ไปสิหาออกล่างานแล้ว
เออ สองละแต่ว่า
น้อยก็เกี่ยวเข่าอีกแล้วเพิ่นน่ะ ตัดเอาอยู่บ่เจ้ากันนะ
ตัดได้ข่อย
เออยายตุ้ยนี่บ่ได้ตัดหรอ
บริษัท
เฮ้ย
ตัดนะ
ตัดเผา
ตัดเขา
โอ้ มันไปซูมยังเป็นสัญญาณกระดอก
เอา
นี่เนาะ
น่าจะตัวที่ยังยากสัญญาณ
เอา
นั่งรวมกันบรรโหลดคลิปแล้วนี่ก็จะ
จักสิไปโหลดที่ไสอีก
แล้วนี่ก็จะสิไปโหลดคลิปอยู่ไสโหลดแล้วแล้วก็ให้บอกจังจะตายให้มาอ่านท้ายอีกเพื่อที่ไปโหลดอีกอุ้ย เป็นโหลดอยู่ทั้งเฮือนคนแล้วบอก อยู่แห่งน้ำพู
อืม
บ่ได้บ่ ไปโหลดอยู่ไสซะ
งานเนาะ
กับโพดอยู่นั่นแหล้วจักสิได้ใด อยู่บนข่อยอยู่แต่ละบอนบ่มีแล้วนะ
อืม
ของหยานหลักห้าได้ยุ่งเก้าหนึ่งได้
สัญญาณนะ เจ้าได้หลักห้าอยู่
ข่อยนี่นะ
อืม
ข่อย
แหงอยู่
เบิ่งยังก็ได้
อืม
ก็สิเอาหลักห้าของเจ้าแล้วมาจิ้มเซอ
อืม
ขาวเดียว
เปิดอันสนาได้
เปิดมีแหง
เป็นฮอตเอา
เปิดก็เพื่อสิได้
ถ้าข่อยมีอะไร
ของเจ้าเนี่ยอยู่ไสก็ได้เบิดนั่นแหละ
อืม
อ้าวข่อยเบิ่งยังก็ได้นี่
เนี่ย
มันเป็นนำโทรศัพท์ไหนนะ
ของค่อยน่ะตายคักตายแน่แล้วได้ของเจ้าได้อัด
เออนี่ก็ตายคอรอนี่นะ
มึงว่าอย่าลืมนะเสือน้ำลายใช่ป่ะ
นี่บรรยากาศยามเที่ยงเบาอาจก็บ่ทันได้ได้จักคลิป
มาทันได้ได้จากคลิป
หานี่ก็หาก็สิท้าย
ได้นะคนได้ยินข่าวสารมากนอนเป็นบ้าอยู่หาลอกเลย
อีค่ะจ้า
อีก็สะ
อืม
มีข้าวสากก็นอน
อืม
หากินง่ายเนาะ
อืม
คนเราอีจังน้อยก็กินนี่เลยได้นี่ คือบัญชีโทรว่าบัดนี้ สิบห้าบัดนี้เนี่ยติ พอเข้าอันพอเข้าสร้างนะสิบห้าบ่
อืม
เข่งบ่
บ่บ่
บุญเขาก็ไม่แค่วะ
บ่ไก่ บ่ไก่สิได้
กายบ่
มันเป็นสิบห้า
คนเริ่มระบาดแล้วฮะ
โอ้โห
คนกำลังเก่าคนอยู่ตู้กำลังอยากมา
โอ้โห
มื้อนี้
จักแล้ว
ตัวที่เบิ่นๆมาเนาะ
จะกรมอุตุอุติ
เอาแดด
จังหวะ
มาแต่ไสสิมาตกเด้
จังหวะก็ตื่นนอนกันยังพอตีกองแรงนี้นะ
ถ้าได้เตรียมมากินมะเขือสุกสุกมันสวยมากเลยนะ
จ้าก็ตื่นนอนจะพอกินตรงแหลมอยู่แล้ว
ทำไว้ด้วยเนาะ
อืม
ทำไหวไหม
เอาตุ้มกุ้งมันยังไม่ได้เซอร์เลยแต่มือยังหมัดแล้วอยู่ใหม่มันนะ
เยื่อนั่นได้ล่ะจริงๆนะ
แต่โลฝ่าย
เชื่อต้มแล้วจะอันจังหวัดเหรอลูก
มีได้
สิบ
ตุ้มพวนตาเอาน้ำตาแพงมือนั่นผัดโอ้ยเอาไปผัดไปห้อยไว้อยู่กับเครื่องกระปุกท่อมมานะมันแล้วเขาเอาไปจูดไปไปจูดทางตุ้มกุ้งนั่นเลยมีที่ใครเบิ่งมันกระสอบนั่น
เอากระตุกท่อมเอ๊ะไม่ได้บ่มันอ่อนบ่
มีได้เฮอตะแพงเอ็ดเฮอมืออยู่ แบบแบบไอ้ไปห้องตาแพงนั้นมันถือดีมันมันทนทานได้ทนได้ปีบุญได้
เพื่อนนะมัน
จากแรกกระตุกมันแพงเอานอนกระตุกท่อมมันอ่อน
เอากระปุกน้ำเฮ็ดนั่น กระปูมันก็เฮ้ามีได้เฮ้าได้แต่กุ้งทำวะ
อืม
ลูกสาวรีบนะ
กระตุกซาลิดนี่จอสโลด
แม่ก็เอาลูกสาวรีบนี่
อืม
เขาต้องไปหลักตุกน้ำเขาแล้วบัดนี้
รักอยู่โรงงาน
ป้าคอยตัดผมมือจะมินโทก
เออคอยโทรยังเจออยู่ตั้งแต่อยู่กลางโค
โอ้ยถูกฮาซิเตะเพื่อถูก
เป็นที่แปลกๆว่ะ
ตุ้ยบอกเป็นตุ้ยขึ้นบอก
เอออย่าคืออย่าคือญี่ปุ่นปัจจังสาเนาะอย่าคือเวียดอย่าคือจีนปัจจังสา
ป้า
เป็นบะหมี่กีโผล่บ่เฮ้ย
เออ
เป็นเพื่อว่ากีโผล่กับยุคบ่
เออ
บรรยากาศร้อนๆแต่ที่ไปท่ายังเขามาอยู่นี่ก็ มืดตื้อๆสำหรับบ่ได้เห็นวิวอิหยังแหละ ก็อยู่ได้นี่แหละ เหม็นไปแล้วเด้
ก่อย
ก็คือเหม็นก็ได้แท้
มินเคยค่ะ
อ่าสิเฮ็ดอิหยังกันเนาะพวกยูทูบเบอร์นี่ก็ คิดว่าตะกี้สิมีแนวถ่ายได้พี่น้องเฮ็ดหยังก็สิถ่ายเฮ็ดหยังก็สิถ่ายได้คิดว่าสบายว่าแต่เปิดมันผ่านบัดที่เปิดผ่านมาแล้วจักสิถ่ายอิหยังเพิ่นว่าบัดนี้
แต่บ่ทันได้เฮ็ดแต่คือแสดงนี่ก็ว่าเออทานไทยเออ บ่เฮ็ดแล้วก็บ่มีแนว
เฮ็ดหยังก็ถ่ายบัดนี้บ่มีแนวถ่ายซะ จักสิถ่ายอิหยัง
บางจากสื่อเพศจากสื่อตา ตาบ้านเนย
ฮะ
สื่อเพศตาบ้านเนยได้เห็นยังกระทายเราเราทายไล่เขาจะสมือลูก
อีตาเปิ้นบัดนี้ ถามได้ตุ้ยพุ่นละ
เอาแต่เพราะว่ามันผู้หันข่าวมันว่า
สีหนนคนบ้านนา
ที่หล่นนะ ที่หล่น ที่หล่นมาหน้า
สีหนน
เป็นยังกระทายสื่อเพศเป็นเนา
โอ้ยเอาพี่น้องมันบ่มีแนวเว้าแล้วจะสิไปพ้อกันคลิปหน้าจะสิหาแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาจบส่ำนี้แล้วพี่น้องสบายด
สวัสดีจ้า
ี